เผยสเปคหน้าจอพร้อมแบตเตอรี่ vivo X100 Ultra vivo X100s vivo X100s Pro ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง vivo เตรียมที่จะเปิดตัวเรือธงรุ่นใหม่ที่มีทั้ง vivo X100 Ultra vivo X100s และ vivo X100s Pro ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคของหน้าจอแสดงผล และแบตเตอรี่เผยมาแล้วครับ โดยบัญชีจอมหลุดบนไวโบได้โพสต์ข้อมูลของ X100s ว่าจะมีหน้าจอแสดงผลความละเอียดระดับ 1.5K ที่ผลิตโดย Vision Nox ทั้งยังใช้ชิป MediaTek Dimensity 9300 Plus คู่กับการใช้งานชิป V2 ที่เน้นเรื่องการถ่ายภาพเป็นหลักด้วยครับ และแบตเตอรี่จะให้มาที่ 5,100 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วแบบมีสาย 100 วัตต์ ส่วนในรุ่น X100s Pro ที่บอกว่าจะได้ชิปเซตความละเอียดของหน้าจอ และแผงหน้าจอเหมือนกับ X100s เป๊ะๆเลยครับ แต่จะใช้ชิปกล้อง VT โดยแบตเตอรี่จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น 5,400 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วแบบมีสาย 100 วัตต์ และเพิ่มการรองรับการชาร์จไร้สายที่ 30 วัตต์ครับ และในรุ่นท็อปสุดอย่าง vivo X100 Ultra ที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 คู่กับชิป VT Plus พร้อมด้วยความละเอียดของหน้าจอแบบ 2K ที่ผลิตโดย Samsung ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 30 วัตต์ครับ โดยการเปิดตัวของทั้ง 3 รุ่นนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีน ในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ครับ